ระหว่างที่น้ำทำที่พักเนี่ย ทุกคนเสียงอะไรอะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะและวันนี้น้ำเองก็กลับมาอย่างที่เดิมที่น้ำเคยมานอนที่สูงงวดที่เรานะทุกคนนี่เลย ทุกคนจำได้ไหมคะที่ตรงนี้ที่น้ำมาผูกเปลสูงแล้วทำคานไว้ตรงนี้เลย วันนี้น้ำเองก็จะมาทำที่พักที่น้ำได้พูดเอาไว้เนาะที่พักของน้ำก็จะออกมาเป็นแบบไหนรูปร่างหน้าตาแบบไหนทุกคนก็รอ ลุ้นไปพร้อมๆกับน้ำเลยนะคะไปค่ะ อ๋อ อือฮึ นี่เลยค่ะทุกคน โครงที่พัก ของน้ำก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเหลือฟากนะคะที่น้ำอาจจะยังทำไม่ทันนะเพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆแค่ตัดไม้เนี่ยมันใช้เวลานานพอสมควรแล้วเนาะเพราะว่าในการตัดไม้ของน้ำเนี่ยไหนเรามาตัดเสร็จเราต้องดึงดึงเสร็จโอ้ยากยากค่ะ ก็ใช้ไม้ไผ่ไปหลายท่อนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เย็นพอสมควรแล้วทุกคนน้ำคงทำ เสร็จแค่โครงมันนะคะส่วนฝ้าของมันเนี่ยเดี๋ยวน้ำมาทำวันหลังเนาะ ทุกคนในระหว่างที่น้ำมัดเชือกอะน้ำลืมบอกไปเนาะเมื่อกี้น้ำได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันนะคะ แต่ว่าน้ำได้ยินสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะเดี๋ยวน้ำจะให้ทุกคนฟังนะว่าได้ยินหรือเปล่า ยังดังอยู่ยังดังอยู่ โน่นทุกคนดังมาจากทางโน้นเลย ทางโน้น ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าหน่อไม้เนาะอาจจะเป็นชาวบ้านมาหาหน่อไม้นะคะแต่ว่า อ่า ส่วนมากที่น้ำเข้าป่าเนาะน้ำเจอคนอย่างเงี้ยมักจะเป็นคนรู้จักมักหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะมันก็ไม่ได้อันตรายนะคะถ้าจะอันตรายจริงๆอ่ะอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือเราอาจจะเจอสัตว์ป่าอะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่น้ำคาดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านนั่นแหละ โอเคค่ะหลังจากนี้น้ำเองก็จะนั่งพักผ่อนก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำเองก็หุงข้าวแล้วนะคะ ทุกคนระหว่างที่รอให้ข้าวสุกเนี่ยน้ำเองก็จะพาทุกคนไปเก็บผักก่อนนะคะ ผักก็อยู่ทางนู้นเลย ไม่ได้ไกลจากที่พักมากนะคะ ไปค่ะ นี่เลยผักทุกคนที่น้ำบอกไปเนาะก็คือกระทือป่านะคะ จะหอมมากเลยน้ำบอกเลย นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่ดอกนี้ค่อนข้างที่จะแก่แล้วเนาะลักษณะต้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เลย ต้นมันจะคล้ายๆพวกต้นขมิ้นนั่นแหละทุกคนเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็นู่นอีกดอกหนึ่ง นี่เลยค่ะ นี่ ได้ทั้งหมดสามดอกนะคะ นี่เลย สามดอก แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ทุกคนน้ำเองก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ กับข้าวข้าวของน้ำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวของเราเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะกับข้าวของน้ำนะคะ ก็มีมาม่าต้มนะคะ แล้วก็หัวปีชุบแป้งทอดเนาะแล้วก็ผักนะส่วนผักอันนี้น้ำก็เก็บใกล้ๆที่พักของน้ำเลยเนาะก็ไม่ไกลจากที่พักมากนะคะ ก็มีแตงมีมะม่วง แล้วก็ มีอันนี้นะคะ ลูกเนียงนี่เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน ค่ะน้ำเองก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็น้ำขึ้นมา นั่งพักที่นี่สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยเนาะระหว่างที่น้ำทำที่พักเนี่ย ทุกคนเสียงอะไรอะได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหมคะ น้ำคิดว่าน่าจะเป็นเสียงเก้งเนาะเพราะว่าที่เนี่ยเก้งเก้งเยอะมากๆเลยทุกคนเยอะมากๆน่าจะเป็นสัตว์ป่านั่นแหละน้ำคิดว่าเนาะ คนเพราะว่าตอนนี้ก็เสียงหายไปละ หายไปละ โอเคค่ะหลังจากนี้น้ำเองก็จะเข้านอนแล้วนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะหลับฝันดีค่ะทุกคน